7 คุณค่านิยมในชีวิตของผม เศรษฐีใหม่ คนร่ำคนรวยที่เริ่มต้นจากศูนย์หลายคนมักจะอด อวดอ้างความสำเร็จของตนเองไม่ได้ ปัจจุบันในไต้หวันมีเศรษฐีใหม่เช่นนี้อยู่ 3 ประเภท คือ ด้านการเมือง ด้านเศรษฐกิจ และด้านศาสนา กิจการการโรงแรมนั้น นอกจากจะให้บริการอาหารเครื่องดื่มและห้องพักแล้ว อันที่จริงยังต้องมีกิจกรรมด้านการโฆษณาประชาสัมพันธ์และการตลาดด้วย โรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งอาจเป็นที่ชุมนุมของลูกค้าจากทั่วทุกมุมโลก การทำให้สินค้าเป็นที่รู้จักของคนทั้งโลกเป็นงานที่ท้าทายอย่างยิ่งของโรงแรมระดับนานาชาติ ฝ่ายประชาสัมพันธ์และการตลาดเป็นเจ้าหน้าที่คนสำคัญที่รับผิดชอบการรับและการส่งต่อข้อมูลข่าวสารออกไป การทำความเข้าใจเรื่องการไหลเวียนของข้อมูลข่าวสาร ก่อนอื่นต้องมองเห็นสถานการณ์เรื่องธุรกิจการท่องเที่ยวและภาพรวมของไต้หวันเสียก่อน ธุรกิจการท่องเที่ยวมีความสำคัญที่ขาดกันไม่ได้เลยกับการสร้างภาพ คำถามที่ผมมักถูก ผู้คนถามถึงอยู่เสมอคือ ไต้หวันในขณะนี้การจราจรก็สุดแย่ ภาพลักษณ์ของตัวเมืองก็สกปรกและวุ่นวาย การโฆษณาและการท่องเที่ยว ไต้หวันนั้นมันคุ้มค่าหรือไม่คุ้มค่ากันแน่ ควรโฆษณาหรือไม่ควรโฆษณากันแน่ นี่เป็นปัญหาในสองระดับ คำตอบของคำถามข้อแรก อาจจะเป็นคำปฏิเสธ แต่คำตอบสำหรับคำถามข้อหลังนั้น คือสมควรอย่างยิ่ง ในความเป็นจริงแล้ว ระยะเวลา100 ปีที่ผ่านมา ชนชาติจีนต้องผ่านร้อนผ่านหนาว ระเห็จระเหินล่อนเร่พเนจร อดทนอดกลั้นกับชีวิตที่ขมขื่นมาโดยตลอด ไหนจะเหตุการณ์8ประเทศรุกรานจีน ไหนจะถูกปกครองโดยชนชาติอื่น ตัดแบ่งแผ่นดินเพื่อเสียค่าปรับ แม้กระทั่งกรณีที่ชาวอังกฤษเช่าที่ดินในนครเซี่ยงไฮ้สร้างเป็นสวนสาธารณะ แล้วขึ้นป้ายว่าคนจีนและสุนัขห้ามเข้า แต่จนถึงปัจจุบัน นับได้ว่าหมดทุกข์หมดโศกกันเสียที ผ่านช่วงเวลาความสุขสงบเป็นเวลา 40 กว่าปี ทุกๆฝ่ายต่างแปรเปลี่ยนจากความยากจนกลายเป็นคนร่ำรวย สาวเท้าก้าวสู่เส้นทางของความเป็นประเทศพัฒนา คนร่ำรวยที่เริ่มต้นขึ้นจากความยากจน หลายคนอดไม่ได้ที่จะอวดอ้างความสำเร็จของตนเอง สำแดงสิ่งที่ตนครอบครองอยู่ ดังนั้นในสภาพแวดล้อมของคนเราจึงมีเศรษฐีใหม่เช่นนี้อยู่เต็มไปหมด ภายในนี้มีเศรษฐีใหม่ในแวดวงการเมือง ใช้อำนาจอย่างบ้าคลั่ง เศรษฐีใหม่ในแวดวงเศรษฐกิจ ใช้เงินทองอย่างสุรุ่ยสุร่าย เศรษฐีใหม่ในวงการศาสนา ยืมชื่อของพระเจ้า ต้มตุ๋นหลอกลวง คนทุกคนใช้ชีวิตอยู่ภายใต้อารมณ์ที่โลดโผน ตั้งอกตั้งใจจะแสดง อานุภาพของตนเองให้เป็นที่ประจักษ์ แต่ขณะเดียวกันความรู้สึกอยากอวดอยากโชว์เหล่านี้ก็สร้างความกดดันให้แก่สังคมโดยไม่รู้ตัว อันที่จริง เหตุการณ์ลักษณะนี้มีให้เห็นอยู่ทั่วไป ตั้งแต่คุณป้าคุณยายที่แต่ก่อน หาเงินโดยการรับจ้างซักผ้าอย่างยากลำบาก บัดนี้สิ่งแรกที่อยากจะทำก็คือ ใส่ฟันทอง ให้ตนเองซักซี่ พร้อมกับขอยิ้มโชว์ฟันทองทุกครั้งที่มีโอกาส จนถึงสุภาพสตรีทั้งหลายที่ขอสวมแหวนเพชรไม่ว่าจะออกงานไปไหนก็ตามสุภาพบุรุษทั้งหลายก็ต้องสวมนาฬิกาข้อมือล้อมเพชร ขับรถเบนซ์คันหรู พยายามอวดศักดาอวดบารมี ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว คนจำนวนมากต้องผ่านความร่ำรวยและความสำเร็จที่อยู่ในระดับหนึ่งแล้ว จึงจะรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ดังนั้นภาวะของเศรษฐีใหม่เป็นเพียงทางผ่านชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น แต่ที่โชคไม่ดีคือ เรากำลังเติบโตอยู่ในทางผ่านของการบูมเต็มรูปแบบนี้พอดี พนักงานบริการลูกค้าที่บังเอิญอยู่ในยุคสมัยนี้ย่อมต้องลำบากกว่าใครเป็นเท่าตัว แต่ผมคอยให้กำลังใจพนักงานของผมอยู่เสมอว่า จงทำความเข้าใจกับภูมิหลังและจิตใจของแขก เจตนาของพวกเขาส่วนใหญ่เป็นเพียงแค่ต้องการให้ผู้อื่นรู้ฐานะของเขา หรือมองเห็นความสำเร็จของเขาเท่านั้นเอง ดังนั้นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดของงานเราคือทำให้แขกสมปรารถนากับความรู้สึกเป็นที่ยอมรับ เมื่อเข้าใจในส่วนนี้แล้ว ปฏิกิริยาตอบสนองของตัวคุณเองก็จะเปลี่ยนไปตามธรรมชาติ อารมณ์ของตัวคุณเองก็จะปลอดโปร่งยิ่งขึ้น อีกด้านหนึ่งสภาพจิตใจของเพื่อนร่วมชาติชาวจีน อีกประการหนึ่งที่ต้องเห็นใจ ก็คือการถูกเหยียดหยามเรื่องเชื้อชาติที่กล่าวไว้เมื่อข้างต้น ชาวจีนนั้นกลัวดูถูก หรือมองข้ามต่อหน้าชาวต่างชาติมากที่สุด บางครั้งต้องการแสดงออกโดยไม่ได้ตั้งใจของพนักงานคนหนึ่ง อาจทำให้เกิด คลื่นลมมหาศาลขึ้นได้ ดังนั้นพนักงานต้อนรับในแผนกภัตตาคารเมื่อเห็นลูกค้าชาวต่างชาติและชาวไต้หวันเดินเข้ามา นอกจากต้องสังเกตลำดับก่อนหลังแล้ว หากต้องให้บริการลูกค้าต่างชาติก่อน ก็ต้องกล่าวทักทายลูกค้าชาวไต้หวันก่อนด้วย จึงจะไม่ทำให้เกิดการเข้าใจผิด ถัดมา ชาวไต้หวันในขณะนี้รู้จักแต่เรียกร้องสิทธิประโยชน์ของประชาธิปไตย แต่ไม่รู้จักรับผิดชอบหน้าที่ของประชาธิปไตย เข้าใจเพียงว่าข้อห้ามต่างๆบัดนี้ถูกยกเลิกหมดแล้ว อะไรๆก็ประท้วงได้ทั้งสิ้น โดยลืมไปว่าหัวใจของประชาธิปไตยคือ ต้องรู้จักให้เกียรติผู้อื่น ให้เกียรติผู้ด้อยกว่า ให้เกียรติเสียงของคนข้างนอก ข้างน้อยด้วย พวกเราจึงมักแสดงพฤติกรรมเบียดเบียนสิทธิประโยชน์ของผู้อื่นโดยยึดตัวเองเป็นหลักอยู่เสมอ ยกตัวอย่างเช่น พฤติกรรมการสไตล์ของสายการบินที่มีเฉพาะในไต้หวันเท่านั้น และการไม่รักษาระเบียบในสาธารณะ ต่างก็แสดงจุดอ่อนเหล่านี้ออกมาไม่มากก็น้อย หลังจากที่เราเข้าใจสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดแล้ว เราจึงจะเข้าอกเข้าใจแขกมากยิ่งขึ้น พร้อมกับก้าวลึกลงไปอีกก้าวหนึ่ง ช่วยกันเปลี่ยนแปลงค่านิยมของสังคม กายเรืองแสง ธุรกิจแขนงหนึ่งนอกจากสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพแล้ว ยังควรสร้างอิทธิพลในแง่บวกต่อค่านิยมในสังคม และยกระดับวัฒนธรรมของสังคมด้วย แทนที่จะมาบ่นว่าสังคมนั้นมืดมน มิสู้ทำให้ตัวเองเป็นกายเรืองแสงที่ส่องสว่างในสังคมไม่ดีกว่าหรือ ทัศนคติส่วนตัวของผมที่มีต่อธุรกิจคือ ทุกๆ องค์กรธุรกิจนอกจากการสร้างความยอมรับและมีความเสียสละแล้ว ไม่ควรเป็นเพียงองค์กรที่หาแต่รายได้ หรือสร้างแต่โอกาสในการประกอบอาชีพเพียงอย่างเดียว องค์กรธุรกิจควรกระทำการที่มากกว่านั้น ควรมีอิทธิพลในด้านการให้ความรู้แก่สังคม เมื่อมีอุดมการณ์เช่นนี้ ในระยะเริ่มแรกของกิจการ The Richland Dish นั่นก็คือเมื่อประมาณ 17-18 ปีที่แล้ว ผมเห็นว่าคุณภาพชีวิตของประเทศเราถึงแม้จะเริ่มก้าวสู่ความเป็นสากล แต่บุคคลสำคัญในทุกแวดวง สังคมของเรายังวางตัวเก้ๆกังๆ เสมอเหมือนต้องอยู่ในงานพิธีการระดับชาติ ดังนั้นผมจึงต้องวางแผนจัดงานเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อการกุศลขึ้น โดยงานลักษณะกาล่าดินเนอร์นี้จะจัดขึ้นทุกๆครึ่งปี จัดต่อเนื่องเป็นเวลา 10 ปี ภายในงานเลี้ยง ผมขอให้เพื่อนๆในแวดวงธุรกิจทุกคนต้องสวมชุดสากลออกงาน เหมือนกับออกงานพิธีการระดับชาติ ในสมัยนั้นชาวไต้หวันมักจะคุ้นเคยกับการซด เหล้าซดเบียร์คำโตๆ เหล้าส่วนใหญ่ก็เป็นเหล้าแรงๆ ดังนั้นผมจึงเดินทางไปซื้อเหล้าองุ่นถึงฮ่องกงโดยเฉพาะ ออกแบบเมนูอาหารอันประณีต อาหารแต่ละชนิดควรแกล้มด้วยเหล้าอะไร พร้อมกับ ควรลิ้มชิมรสเหล้าอย่างไร อาศัยงานเลี้ยงนี้ค่อยๆให้ความรู้แก่ผู้ร่วมงานแบบแทรกซึม นอกจากนี้ผมยังเชื้อเชิญนักดนตรี เลื่องชื่อมาทำการบรรเลงดนตรี ทุกอย่างเน้นพิธีการและอรรถรส สุดท้ายพวกเรามอบรายได้ทั้งหมดให้แก่มูลนิธิเอเดนและหน่วยงานการกุศลอื่นๆ ดังนั้นงานเลี้ยงนี้จึงเป็นทั้งการช่วยเหลืองานการกุศล ทั้งยังเป็นการเสียสละเพื่อการให้ความรู้ทางวัฒนธรรมแก่ไต้หวันไปในตัว หลังจากจัดงานเลี้ยงอาหารค่ำการกุศลเป็นเวลาหลายปีแล้ว 2 ปีที่ผ่านมานี้เรายังจัดค่ำคืนแห่งโอเปร่าที่เดอะริสแลนดิสทุกๆ1เดือน ทุก1เดือนครึ่ง โดยหวังว่าจะมีอิทธิพลต่อสังคมเพิ่มขึ้นในอีกระดับหนึ่ง อาจเป็นเพราะความชื่นชอบส่วนตัวมาตั้งแต่เด็กของตัวผมเอง ตลอดระยะเวลา 20 กว่าปี กับการทำงานโรงแรม ผมได้สัมผัสกับนักดนตรีค่อนข้างมาก ผมรู้สึกว่าด้วยอุปสรรคเรื่องภาษาที่สื่อสารทำให้ละครเพลงโอเปร่าเป็นศิลปะที่เข้าใจได้ยากที่สุด แต่ก็ชวนประทับใจมากที่สุดเช่นกัน เพื่อเป็นการเผยแพร่ศิลปะละครเพลงที่ชวนประทับใจ พร้อมกับขจัดอุปสรรคด้านภาษา ในค่ำคืนแห่งโอเปร่าที่เดอะริสแลนดิส ผมได้เชิญศาสตราจารย์ เจิงเต้าหยง ผู้เชี่ยวชาญการขับร้องบทเพลงโอเปร่ามาบรรยายประกอบการแสดง เชื้อเชิญบุคคลสำคัญในแวดวงธุรกิจ ผู้ที่ชื่นชอบละครเพลงโอเปร่า นักประพันธ์และศาสตราจารย์ทั้งหลายมาร่วมงาน งานสังคมทั่วไปของทุกคนมักจะมีแต่การกินข้าวดื่มเหล้า แต่ในค่ำคืนแห่งโอเปร่าของเดอะริชแลนดิสหลังจากอาหารบุฟเฟ่ที่เรียบง่ายจนจบลง ศาสตราจารย์เจิงก็จะเริ่มเล่าเรื่องราวของละครเพลงในวันนั้น เขานั่งลงตรงหน้าเปียโนหลังใหญ่ บรรเลงท่วงทำนองท่อนหนึ่ง พลางกล่าวถึงความหมายของมัน พร้อมกับบรรยายอารมณ์ที่ต้องการถ่ายทอดในทุกตัวบท คำพูดเมื่อถึงเวลารับชมการแสดงจริงๆ จะช่วยให้แขกเข้าถึงอารมณ์และเกิดความประทับใจได้ทันที ลักษณะการจัดกิจกรรมเช่นนี้ แขกรับเชิญของเรารับผิดชอบเพียงแค่ค่าอาหารเท่านั้น ค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่น ค่าบรรยายของวิทยากร ค่าจ้างนักแสดง ค่าใช้จ่ายด้านแสงสีเสียง The Richlandis จะเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมด หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ศิลปะที่ชวนประทับใจเช่นนี้ ผมชอบแบ่งปันมากกว่าจะเสพมันแต่เพียงผู้เดียว แต่สิ่งสำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ ผมรู้สึกว่าผู้ประกอบกิจการโรงแรมไม่ควรทำเฉพาะงานบริการอย่างเดียว แต่ควรขยับขยายพลังของธุรกิจไปสู่การสร้างอิทธิพลต่อสังคม และยกระดับวัฒนธรรมพร้อมกับทำหน้าที่การทูตเพื่อประชาชน สำหรับงานด้านการกุศล นอกจากกิจกรรมงานเลี้ยงเพื่อการกุศลที่กล่าวไว้ข้างต้นแล้ว เรายังส่งเสริมให้พนักงานออกไปเยี่ยมเยียนสถานสงเคราะห์ผู้พิการทางสมอง และสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าอย่างสม่ำเสมอ เราบริจาคสิ่งของบางอย่างของโรงแรมให้แก่พวกเขา แนวคิดเรื่องการให้ความช่วยเหลือของผมนั้นไม่หยุดนิ่งเพียงแค่การช่วยเหลือทางด้านวัตถุเพียงอย่างเดียว แต่ผมอยากจะช่วยให้พวกเขาลุกขึ้นยืนเองได้ ยกตัวอย่าง เช่น ช่วยเหลือมูลนิธิสู้เหรินก่อตั้งโรงงานผลิตสิ่งของ เป็นโรงงานผลิตเครื่องประดับต้นคริสต์มาสทำมือเล็กๆน้อยๆ คนมีเงินในไต้หวันนั้นมีเยอะ การบริจาคเงินเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แต่การก่อตั้งโรงงานจะทำให้สหายผู้พิการทางสมองค้นพบคุณค่าทางชีวิตจากการทำงาน สำหรับกิจกรรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นศิลปินระดับสากลหรือศิลปินระดับท้องถิ่น ขอเพียงเรามีกำลังเพียงพอ The Richlandis ก็จะให้ความร่วมมือและให้การสนับสนุนทั้งสิ้น สำหรับนักดนตรี นักเต้น และหน่วยงานศิลปะสำคัญสำคัญของไต้หวันหลายแห่ง เนื่องจากกำลังของเรามีจำกัด The Richlandis นอกจากจะให้ความช่วยเหลือตรงๆแล้ว เรายังแนะนำต่อให้แก่หน่วยงานธุรกิจใหญ่ๆรายอื่น เพื่อขอการสนับสนุนจากพวกเขาอีกที ผมคิดว่าหากเราส่งเสริมศิลปินท้องถิ่นของเราเอง ให้สามารถเปิดการแสดงในหัวมุมต่างๆอย่างทั่วถึง ตั้งแต่ในเมืองจีน ตั้งแต่ในเมืองจนถึงริมเขา ตั้งแต่โรงเรียนจนถึงในคุก โดยใช้ดนตรีใช้ศิลปะการเต้น ใช้กิจกรรมทางศิลป์ลักษณะต่างๆ ทำให้ประชาชนของเราใกล้ชิดกับศิลปะ อาศัยการเพิ่มพูนอารมณ์ศิลป์ของตนเอง เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงค่านิยม จนถึงขั้นกล่อมเกลาจิตวิญญาณ นี่มิใช่เป็นเส้นทางลัดของการปฏิรูปจิตวิญญาณที่คุ้มค่าแก่การส่งเสริมหรอกหรือ ผมมักอาศัยการสนทนากับพนักงานของ The Richland Dish บอกพวกเขาว่าคนเราควรทำตัวให้เป็นกายเรืองแสง ไม่ใช่กายสะท้อนแสง คำว่ากายสะท้อนแสงก็เหมือนกับนักการเมือง ตลอดทั้งวันที่เขามีผู้คนรุมล้อม เป็นจุดศูนย์กลางของเลนส์กล้อง คล้ายกับว่ากำลังส่องแสงรัศมีเจิดจ้า แต่เมื่อไหร่ที่คนเหล่านี้อำลาลงมาจากเวทีการเมืองก็กลับกลายเป็นคนธรรมดาสัน มันไม่มีส่วนช่วยเหลือสังคมใดๆเลย ในทางกลับกัน กายเรืองแสงก็เหมือนกับคุณหมอสเตฟานัส แจ็คโค ผู้เดินทางไกลจากบ้านเกิดเมืองนอนเข้ามาพำนักอยู่ในเกาะไต้หวันเมื่อ 40 ปีก่อน อาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารที่ยากจนข้นแค้น คอยช่วยเหลือพี่น้องชาวไต้หวันของเราอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย กายเรืองแสงก็เหมือนกับบรรดาครูอาจารย์ที่สอนหนังสืออยู่ตามทิวเขา พอเพียงอยู่กับสิ่งที่เรียบง่าย เสียสละวัยหนุ่มสาวของตนเองให้แก่การสั่งสอนลูกหลานของพี่น้องชาวเขา กายเรืองแสงก็เหมือนกับอาสาสมัครผู้ที่ทำหน้าที่ต่างๆ หัวมุมน้อยใหญ่ของเมืองหลวง ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่าสังคมนี้มันป่วยหนัก แต่ก็ยังหวังให้แรงกำลังอันน้อยนิดของตน มีส่วนสร้างความเปลี่ยนแปลงให้สังคมไปในทางที่ดี ท้อแท้หรือฮึดสู้ ตลอด 10 ปีที่ผ่านมาของผมใช้เวลาครึ่งหนึ่งไปกับการช่วยเหลือ ส่งเสริมภาพลักษณ์และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของประเทศเรา เพราะมีแต่การทำให้สหายชาวต่างชาติรู้จักเรา เข้าใจเรามากขึ้นเท่านั้น จึงจะเป็นหลักประกันที่ดีที่สุด ในการนำพาเรากลับไปมีสถานะบนเวทีโลกได้อีกครั้ง การเผยแพร่งานประชาสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศ ก็เป็นทิศทางและเป้าหมายของความพยายามของ The Richland Dish มาโดยตลอดเช่นกัน ที่เป็นเช่นนี้ เพราะผมคิดว่าถ้าหากพวกเราในวันนี้มีแต่ผู้นำสูงสุดของเราจะเดินทางไปต่างประเทศยังถูกขัดขวางต่างๆนานาด้วยเหตุผลทางการเมือง แม้แต่เวทีนานาชาติอย่างสหประชาชาติยังเข้าไปมีส่วนร่วมไม่ได้ พื้นที่ว่างสำหรับพวกเราบนเวทีนานาชาตินับวันจะยิ่งแคบลงทุกที พวกเราก็ควรคบค้าสมาคมกับสหายนานาชาติให้มากยิ่งขึ้น ยิ่งควรเชิญชวนผู้คนทั้งหลายเข้ามาเยี่ยมชมไต้หวันเยอะๆ เข้ามารู้จักแผ่นดินผืนนี้ เข้าใจจุดยืนและสิ่งที่เราต้องประสบพบเจอ ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา ผมใช้เวลาครึ่งหนึ่งกับการช่วยเหลือด้านส่งเสริมภาพลักษณ์และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของประเทศเรา บางอย่างก็ได้รับผลตอบรับทันที ส่วนบางอย่างก็ควรจะมีประโยชน์ในระยะยาว ถึงแม้บางทีก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะรู้สึกสิ้นหวังท้อแท้ แต่ผมก็หวังว่าตัวเองจะมีเรี่ยวแรงกำลังใจทำต่อไป เหมือนกับนักเผยแพร่ศาสนา หวังเพียงให้มีผู้คนจำนวนมากขึ้นเล็งเห็นความสำคัญของธุรกิจการท่องเที่ยว ประเทศสิงคโปร์ก็คือตัวอย่างที่ดีที่สุดของผู้ประสบความสำเร็จกับการก้าวขึ้นมาสู่เวทีนานาชาติ โดยอาศัยการท่องเที่ยวเป็นพื้นฐาน ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติของสิงคโปร์ ทุกปีมีการจัดการประชุมระดับนานาชาติโดยเฉลี่ย 200 ครั้ง ผู้เข้าร่วมประชุมรู้จักประเทศสิงคโปร์เพราะเดินทางมาร่วมประชุม จนกระทั่งก้าวต่อไปกลายเป็นมิตรสหายกับสิงคโปร์ พวกเขาเหล่านี้กลายเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยเหลือสิงคโปร์ในระดับนานาชาติ ในไต้หวันเองก็มีศูนย์การประชุมแห่งชาติเช่นกัน การประชุมระดับนานาชาติจริงๆ ที่จัดขึ้นในไทเปเมื่อปีที่แล้ว ก็มีประมาณ 20 กว่าครั้ง ถ้าหากศูนย์การประชุมแห่งชาติของเราสามารถจัดการประชุมระดับนานาชาติปีละ2ครั้ง ได้บ้าง ประธานาธิบดีของเราก็ไม่ต้องเดินทางไปต่างประเทศ เพียงแค่คอยต้อนรับนานาประเทศจากทั่วโลกที่เข้ามาประชุมในบ้านของเรา ก็สามารถก่อให้เกิดผลสะท้อนในแง่บวกได้มากมายแล้ว ปี 1992 ตอนผมเป็นเจ้าภาพจัดงานประชุมนานาชาติขององค์กร YPO Young President Organization สมาชิกขององค์กร YPO เป็นผู้นำทางธุรกิจระดับชั้นแนวหน้าของทั่วโลก ประธานกรรมการบริหารของนักธุรกิจหลักในไต้หวันหลายรายก็เป็นสมาชิกองค์กรนี้เช่นกัน เนื่องจากผมเคยเป็นรองประธานบริหารเขตเอเชียแปซิฟิกขององค์กร YPO และเคยเป็นคณะกรรมการนานาชาติของพวกเขา จึงได้รับเลือกให้เป็นประธานการอบรมสัมมนาในครั้งนี้ การประชุมครั้งนี้มีสมาชิกมาเข้าร่วมประชุมทั้งสิ้น 850 คน ทุกคนรับผิดชอบเรื่องค่าตั๋วเครื่องบินและค่าที่พักกันเอง นอกจากนี้ยังต้องชำระค่าใช้จ่ายในการประชุมอีกคนละ 700 ดอลลาร์สหรัฐ ผมจะต้องใช้เงินก้อนนี้สร้างภาพลักษณ์ของไต้หวันขึ้นใหม่ และแนะนำให้สมาชิกผู้เข้าร่วมประชุมได้รู้จัก ดังนั้นผมจึงเชิญนักบรรยายผู้ที่มีชื่อเสียงระดับโลก 40 ท่านมาบรรยายหัวข้อทางวิชาการ ขณะเดียวกันในวันที่สมาชิกรายงานตัว ผมแปลงเมืองภาพยนตร์และวัฒนธรรมจีนที่เขตซื่อหลินให้กลายเป็นเมืองจีนโบราณทั้งเมือง ท้องถนนภายในเมืองกลายเป็นบรรยากาศที่ย้อนยุค นับตั้งแต่อาหารกินเล่นประจำท้องถิ่นนานาชนิด หมอดูดูดวง นักเล่านิทานตามโรงน้ำชา ศิลปินพเนจรวาดภาพพู่กันจีน การแสดงปั้นแป้งกับเป็นตุ๊กตารูปคน ตัวตลกเดินบนไม้สูง การเชิดสิงโต เชิดมังกร แทบจะใช้กลยุทธ์ความเป็นจีนจนหมดเปลือก ทุกคนที่เห็นต่างตื่นเต้น เกินกว่าคำบรรยาย วันที่2 ท่านประธานาธิบดี หลี่เติงฮุย มากล่าวสุนทรพจน์ในพิธีเปิดการประชุม ตามด้วยนักธุรกิจหญิง มาดามอิงฉี บรรยายเกริ่นนำ เธอแนะนำประวัติศาสตร์ของแผ่นดินไต้หวันแห่งนี้ให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้รู้จัก เล่าไปถึงบรรพบุรุษของพวกเขาว่าต้องเดินข้ามน้ำข้ามทะเลมาอย่างไร เธอเอ่ยถึงเรื่องที่ชาวไต้หวันต้องอดทนก้มบนเวทีนานาชาติเพราะเพื่อเผชิญความกดดันของเพื่อนบ้านผู้เข้มแข็ง คนไต้หวันได้ค้นพบความมั่นใจในตนเองจากการพัฒนาเศรษฐกิจ สุดท้ายเธอแนะนำผลงานการแสดงนาฏศิลป์ของเรื่อง ข้ามทะเลของคุณหลินไหวหมินศิลปินผู้โด่งดัง บอกเล่าเรื่องราวการเดินทางข้ามทะเลมายังเกาะไต้หวันของบรรพบุรุษ ผมจำได้เพียงว่าตอนที่ไฟส่องสว่างเปิดขึ้นอีกครั้ง ผู้เข้าประชุมทั้งหมดปรบมือเกรียวกราวอยู่นานไม่ยอมหยุด สุภาพสตรีชาวต่างชาติหลายคนใบหน้าเปียกปอนด้วยน้ำตา เดินมาหาผมแล้วบอกว่าตอนแรกพวกเขาคิดว่าประเทศเราเป็นเพียงสถานที่ที่ขายสินค้าราคาถูกเท่านั้น ถึงกับเคยคิดทบทวนว่าจะมาเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ดีหรือไม่ แต่ตอนนี้ได้รู้จักไต้หวันแล้ว มีความเข้าใจและรู้สึกเคารพแผ่นดินผืนนี้ และประชาชนที่นี่เพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งเอง ผมตระหนักได้ว่าประเทศของเราต้องการผู้คนที่เข้าใจเรา เห็นชอบกับเราเช่นนี้มากมายแค่ไหน ตลอด1สัปดาห์ของการประชุมสมาชิก YPO ทุกคนกล่าวชมการจัดการทุกวันไม่หยุดปาก กิจกรรมของพวกเราเริ่มต้นตั้งแต่ตี 5มีการพาสมาชิกไปร่วมทำวัดเช้าในวัดหนงฉานซื่อ รับประทานอาหารตอนเช้าร่วมกับพระสงฆ์จีน บางคนก็ไปดูว่านักศึกษาในโรงเรียนศิลปะการแสดงฟู่ซินเขาฝึกวิชาอย่างไร ฝึกเปล่งเสียงอย่างไร หรือบางคนก็สามารถเลือกไปเยี่ยมชมยามเช้าของไทเป ชาวเมืองเขาไปออกกำลังกายยามเช้าในสวนสาธารณะหลักๆหลายแห่ง ตอนบ่ายก็จัดให้มีการเยี่ยมชมร้านขายยาจีนบนถนนตีหัว หรือไม่ก็ไปชมไร่ชาที่เขตมู่จา ทุกคนได้รับแจกกันคนละใบ หัดเก็บใบชา ปรุงใบชาไปด้วยกัน หรือไม่ก็เดินทางไปเยี่ยมชมศิลปะระดับชาติ ดูคุณหมิงแกะสลักรูปปั้น คุณจางเจ๋โบกสะบัดปลายพู่กัน จากการจัดกิจกรรมที่หลากหลายและชวนตื่นตาตื่นใจเหล่านี้ ผู้เข้าประชุมทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ประเทศเราน่าสนใจเหลือเกิน ไม่มีใครที่ไม่คิดจะหาโอกาสกลับมาเที่ยวใหม่อีกครั้ง ถ้าหากตอนต้นเราไม่ได้ทำการส่งเสริมภาพลักษณ์อย่างตั้งอกตั้งใจเช่นนี้ สหายนานาชาติเหล่านี้จะมีโอกาสรู้จักเราอย่างนั้นหรือ ดังนั้นผมคิดว่าธุรกิจการท่องเที่ยวและการจัดการประชุมนานาชาติ ควรจะเป็นสื่อที่ดีที่สุดที่จะนำพาพวกเขากลับไปสู่จุดยืนบนเวทีนานาชาติอีกครั้ง ที่ผ่านมาธุรกิจการท่องเที่ยวของประเทศนั้นมีปัญหาเยอะมากเหลือเกิน ยังทั้งไม่ได้รับความสนใจจากรัฐบาลและเอกชนเท่าที่ควร บ่อยครั้งที่ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการยื่นของงบประมาณประชาสัมพันธ์เพียงเล็กน้อย แต่เมื่อเห็นภาพพจน์และสถานะในแง่ลบของประเทศเราบนเวทีนานาชาติ ผมก็รู้สึกอดใจไม่ไหวจริงๆ เมื่อลองย้อนกลับมามองหลายๆคนที่ผมเคยเจอ แม้จะไม่ใช่นักการเมือง แต่ก็สามารถเปล่งแสงเจิดจ้าให้แก่ประเทศตนเองได้ ผ่านหน้าที่การงานของตนเอง อีกทั้งเราเองก็ยังรู้สึกว่าประเทศของเรายังมีอนาคตอีกไกล แทนที่จะท้อสิ้นหวัง ควรหันมาฮึดสู้ ผมปรารถนาเพียงแค่ให้ตนเองกลายเป็นกายเรืองแสงเล็กๆ ร่างหนึ่งของสังคม แม้ไม่สามารถเปล่งแสงแจ่มจ้าเจิดจรัส แต่ก็ขอต่อสู้